สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA ADV350 ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรถใช้มือเดียว เลขไมล์คันนี้วิ่งมาต้องบอกว่า สามพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่ง จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมเลยครับ มา เลขไมล์คันนี้วิ่งมานะฮะ สามพันแปดร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากป้าลูกค้าให้ดูทุกคันจอเรือนไมล์ต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะฮะ มาครับ คันนี้มีบาร์จับเครื่องมือต่างๆ มีมาให้ด้วยนะครับ อ่ะ หัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service แผงข้อบนเดิมสวยไม่มีรอยครับ ตุ๊กตาแฮนด์เดิมฝาปิดรูน็อตครบ แฮนด์เดิมสวยครับ ไม่มีรอย ประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆเนี่ยดูครับ ไม่มีเลือนรางแน่นอนครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มใบแฮนด์เดิมครับ มือเบรกซ้ายและขวาเป็นของเดิมไม่คดไม่งอกาดแฮนด์เดิมกระปุกมันเบรกสวยครับ ไม่มีรั่วซึม ประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ชุดคอนโซลด้านล่างสวยโลโก้อยู่ครบนะครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางแน่นอนครับ โลอ่านเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งฝาถังน้ำมันสวยครับ เบาะนั่งจะคงเป็นหนังเดิมครับ เป็นแบบ two-tone ครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับ rack ด้านท้าย พร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งเป็นกล่องอลูมิเนียมครับ ให้มาหนึ่งใบนะฮะ มาด้านหน้า คันนี้ยังคงเป็นชิวหน้าเดิมสวยครับ น็อตเดิมทุกตัวนะครับโคมไฟหน้าเดิมครับ แทบไม่มีรอยหินครับ มาพร้อมกับไฟ daytime running light ด้วยนะครับ กระบอกโช้คคู่หน้า ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับ บังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับยังคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ ขอบล้อด้านหน้าสวยครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง กระบอกโช้คด้านล่างครับ มาดูฮะ ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์นะครับ นี่ฮะ <coughs> ไฟทับทิมอยู่ครบ ซับ fairing ด้านในแนบสนิทชิดทุกจุด คันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งด้วยครับ fairing ด้านข้างฝั่งขวา ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับ ยางรองพักเท้าสวยครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อน คันนี้มีสติ๊กเกอร์กันรอยด้านข้างจาก เอช ทู ซี มาให้ด้วย fairing ด้านขวาครับนี่ฮะเพจตัวอักษรต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว แข้งเครื่องด้านขวาครับนี่ฮะแห้งใสเหมือนใหม่นะครับ ไม่มีรอยสีไม่มีลอกล่อน คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับมาเสียงฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่ง นี่ครับรอบเดินเบานิ่งเรียบเดินเรียบสนิทครับไม่มีสะดุดเลยคันนี้ โอ้โหสมบูรณ์แบบครับคันนี้มา ด้านหลังครับ <coughs> จานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่ล้อจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับนี่โอ้โหไฟท้ายเดิมสวยบางโคลนหลังเดิมครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาฝั่งซ้ายครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะหรือว่าล้มสไลด์ครับแฟริ่งด้านซ้ายครับ เพจอักษรต่างๆอยู่ครบแฟริ่งสวยครับไม่มีรอยนะครับไม่มีริ้วรอยเลย crash bar ฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยยางรองพักเท้าครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแน่นอนครับแฟริ่งด้านท้าย นะครับ <coughs> ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวครับมาฮะซับแฟริ่งด้านซ้ายแนบสนิทชิดทุกจุดกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับฟรีทุกอย่างค่าขนส่งค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบถ้าคุณซื้อเงินสดราคาเต็มไม่ต่อรองแม้แต่บาทเดียวเอาไปเลยครับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีเต็มครับใครหาอยู่รีบครับมาเจอกันสวัสดีครับ